เป็นกำลัง ให้ท่านได้หาย โดยเร็วครับ
ก็ขอให้ท่านหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วไวนะครับ
ค่ะก็ตอนนี้ก็คือภาวนาขอให้ผลบุญในครั้งนี้ค่ะช่วยให้พระองค์หายจากการประชวรโดยไวนะคะเพราะว่าประชาชนคนไทยก็คือเฝ้ารอการกลับมาของท่านอยู่
ก็อยากให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ
รวมใจบวชถวายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าราชการตำรวจ พร้อมชาวสมุทรปราการ สี่สิบแปด คน บรรพชาอุปสมบท ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร มีพระพลานามัยแข็งแรง และเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยการเจริญจิตภาวนา การอุปสมบทครั้งนี้ ยังเป็นโอกาสศึกษาพระธรรมวินัย และปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาด้วย โดยมีพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิระธิบดี พระราชาคณะ เจ้าคณะรองฝ่ายมหานิกาย อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตราชวรมหาวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร นายกสภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นองค์ประธานในพิธี พระราชเสนาบดี รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง เป็นพระอุปัชฌาย์
อัฏฐตักเคธานิ นี่บาทของเธอ อายังสังฆาติ
และพระครูประหลัดสุวัฒนศิลคุณ พระครูแจ้ ดอกเตอร์เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นประธานในการอุปสมบทครั้งนี้
ด้วยวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดบางพลีใหญ่กลางได้จัดงานบวชถวาย พระพรชัยให้กับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หรือในนามของคนไทยก็จะเรียกว่าพระองค์ภา ซึ่งพระองค์ทรงพระประชวรอยู่ ที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั้น คณะสงฆ์ ได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราช ทรงประทานผ้าไตรและบาตร ในการบรรพชาของ พ่อนาคซึ่งเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และพี่น้องประชาชนทั่วๆไป จำนวน สี่สิบแปด พ่อนาคในวันนี้ แล้วก็ยังได้ให้ข้าราชการ ได้มาถือศีลปฏิบัติธรรมอีกจำนวน หนึ่งร้อย เก้า ท่านนะครับ ฉะนั้น ในการบวชครั้งนี้ก็ จะได้ถวายให้กับพระพรให้กับพระองค์พาทรงหายพระประชวรโดยเร็ว นะครับ ในความรู้สึกของเจ้าวาดก็คือ อยากทำถวายให้กับพระองค์ท่าน เป็นอย่างยิ่งเลยก็มีโอกาสก็เลย ได้ทำณวันนี้เลยก็ขอ ชี้แจงเจริญพรให้ได้ทราบและ จะได้นำพระใหม่ นะครับเข้าไปถวายพระพร พระองค์ที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับเมื่ออุปสมบท เป็นพระภิกษุเรียบร้อยแล้วนะก็จะนำพระ ไปถวายพระพรณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับเดี๋ยววันหนึ่งวันใดเดี๋ยวจะกำหนดวันอีกที่หนึ่ง
ขณะที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองร่วมกับวัดบางพลีใหญ่กลางจัดโครงการปฏิบัติธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนจาก เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองเข้าร่วมบวชชีเนกขัมมะปฏิบัติธรรมเพื่อถวายพระราชกุศลให้พระองค์ท่านทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วในการนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสองต้องขอขอบพระคุณพระครูแจ้พระครูประหลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้ที่เมตตาให้สถานที่และเป็นประธานดำเนินการในโครงการดังกล่าวอย่างสมพระเกียรติทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
ผมคิดว่าเป็นความรู้สึกของ คนไทยและโดยเฉพาะเพื่อนข้าราชการโดยทั่วไปที่อยากจะ ทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่ สมเด็จเจ้าฟ้า ลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาซึ่งพระองค์ ทรงประชวรอยู่เราทุกคนเอาใจช่วยอยากให้ พระองค์ท่านหายประชวรมีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรของพี่น้องประชาชนชาวไทย
ค่ะก็ตอนนี้ก็คือภาวนาขอให้ผลบุญในครั้งนี้ค่ะช่วยให้พระองค์หายจากการประชวรโดยไวนะคะเพราะว่าประชาชนคนไทยก็คือเฝ้ารอการกลับมาของท่านอยู่ค่ะ